เลี้ยงปลาเนี่ย ไว้ก็ได้หน่อยก็ปล่อยปล่อยไว้ก่อน
นี่คือกระชังปล่อยปลานะคะ เอาปลาช่อนตัวใหญ่ๆของพ่อหายไปไหนแล้วอ่ะ
มีแค่เนี้ยแหละ
โอ
ฮะ
้
เหลือแค่เนี้ย
ปลาช่อนใหญ่ของพ่อไปละ
เอาปลาไหลตัวหนึ่งมันขึ้นหายใจอยู่นะแต่ว่ามันไปแล้วอ่ะปลาช่อนตัวใหญ่ก็ไป
มันไปได้ไงอ่ะ มุดแล้วก็ตะข่ายมันอาจจะ หลวมอ่ะเนาะ
ตอนนั้นมันกระโดดออก
ปลาช่อนกระโดด
หายแล้วอ่ะปลา
อ่ะ เอานี่อยู่นี่ เอาโอ้ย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 ปลาสลิดตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ ยังกับสลิดเลี้ยงเลยเนาะตัวใหญ่ๆ และแล้วปลาสลิดก็จะเป็นเมนูอาหารมื้อนี้ของเรา ทำอะไรดีคะพี่
ก็ อันนี้เป็นออเดอร์จากพ่อแสวงแม่ทองนาคเขาอยากกิน
อยากกิน
เอ่อป่นปลาสลิด
ป่นหรือว่าน้ำพริกนั่นเอง
ป่นใช่ท่าน
อืม
คือตอนแรกเนี่ยจะเอามาปลาสลิดคนไทยเราก็มักจะทอดจะอะไรใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แต่พ่อแสวงกับแม่ทองนาคเขาบอกว่าอยากจะกินป่นก็เลยจะต้มน้ำปลาร้าก่อน
อือฮะ
ต้มน้ำปลาร้าเสร็จแล้วเอาเนื้อปลาสลิดเนี่ยไปทำเป็น ป่นปลาเป็นป่นปลาก็คือตำนั่นแหละครับปลาสลิดไข่ด้วยจริงๆไข่นี่น่าจะทอดสักสองตัวไหมน้ำปลาร้าที่เราต้มเนี่ยมันก็แล้วแต่นะฮะบางคนใส่น้ำน้อยใส่น้ำเยอะผมใส่น้ำเยอะเพราะว่าผมเอาไว้ปรุงด้วย คือเอาไว้ปรุงน้ำพริกด้วย
เออ โอ้โหน้ำพริกจานนี้น่าจะเป็นกะละมังนะคะ
เออ ครับแล้วก็
เพราะว่าน้ำนี่จะเต็มหม้ออยู่แล้วค่ะพี่ค่ะ
แล้วก็คนอีสานบ้านเฮาครับเอาน้ำปลาร้านี่ไปตักราดใส่ข้าวกินได้น้ำเด้ครับ
อ๋อไปกินน้ำต้ม
มันบ่ได้ถิ่มเด้อกินน้ำต้มปลาร้าคือน้ำแกงนี่แหละครับ
ปะ
ใส่ขนมจีนขนมเส้นก็ได้
เลอ
เออ
โอ้ยบ้านข่อยต้มน้ำอ้อจ้อ โอ้ได้ตำแล้วเหรอ
ตำแล้ว
อืมอันนี้เป็นโขลกพริกกระเทียมเนาะ
พริกกระเทียมเพราะว่าคุณแม่ทองนาคใส่พริกน้อยหน่อยก็แล้วกัน จะกินเผ็ดมากเดี๋ยว ลำไส้ลำไส้ไม่ไหวแม่เขาไม่กินเผ็ดมาก
ปลาสลิดกะเอาเฉพาะเนื้อ
ถูกต้องครับ เอาเฉพาะเนื้อแต่ว่ามัน ปลาสลิดเนื้อมันจะน้อยหน่อยนะมันไม่เหมือนเนื้อพวกปลา ปลานิลปลาตะเพียนนะฮะ นี่แหละครับเนื้อปลากะทิขาวๆจั๊วะจังสีเด้อราชนีเอ้ย ปลาแม่ท้องนา เพชรหลายก็บ่ดี
เอาพ่อไปไหนมา ไปเก็บผัก
นี่
ไหนอะผักที่เก็บได้
ผักบุ้งมาให้ คุณยายวรนาถนี่ไง
เอาทำไมเอามานิดเดียวอย่าง
เอาเติมก็ได้ถ้ากินไม่หมดถ้ากินหมดเติมก็ได้
อ๋อพ่อไปเก็บผักบุ้งนา
มันก็ไม่หลายของไปเก็บมาเพราะมันหน่อยๆตัว
เยอะเยอะเยอะแม่กินให้หมดก่อน
อย่า
ยายไม่ขาย เด็ดอ่อนอ่อน
อันนี้แม่อ่อนๆ
จ้ะโอ้น้ำพริกอะ
นี่ป่นน้ำพริก
แม่จำได้ไหมว่าเคยทำตอนกำภูเด็กๆอย่างนี้ไหม
จ้ะ จะทำแต่อย่างนี้แหละ
ทำไมทำแต่เมนูน้ำพริกป่น
น้ำพริก ปลาร้าปลาร้าพริกปลาร้าพริกอย่างนี้แหละ
อ๋อ พริกปลาร้าปลาร้าพริกพริกปลาร้า
จ้ะ จ้ะ
เพราะอะไรอะแม่
นะ
ทำไมทำแต่เมนูเดียว
ก็ทำกินอยู่แค่นั้นแหละ
มัน
มีปลาก็กินปลา
วันไหนพ่อก็ไปหาปลาทุกวันเนี่ยมา
หาปลาทุกวันกินแต่ปลา
ตอนเช้ามานี่ก็ไปทำปลาร้าพริก
ไม่ได้กินอะไร
แล้วก็ทำ
อ๋อ
ปลาร้าต่อ
คือพ่อหาปลาได้
ทำปลาต่อพ่อก็ไปห้วยนู่นกับท่านมหา
อ๋อ
ไปเหวี่ยงแหมา
อ๋อนี่หาปลาเก่งคนนี้คนนี้ก็เลยจะมีแต่เมนูปลา
ปลาเก่งกินแต่ปลาไม่ได้กินเนี่ยกินแค่แบบ
ท่านมหาตัวเล็ก
มิน่าล่ะลูกฉลาดกันทุกคนเลยนะคะกินปลานี่เอง
กินแต่ปลา
ใช่ไหมพี่กำภู
โง่อยู่คนเดียวเนี่ยกำภูเนี่ย
<laughs> ใครนะ
โง่อยู่กำภูนี่แหละ
เออไม่โง่หรอกหาปลาเก่ง
ไม่โง่หรอกแต่ฉลาดน้อยเอ้ยไม่ใช่ เอาพัดลมมาหันพัดลมมา
เดี๋ยวพัดลมก็ได้
ไม่เอาอ่ะ
กด
ไม่เอา
เอาเบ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 า
ปวดขา
มันไม่น่าเกี่ยวนะแม่ปวดขากับพัดลมเนี่ย
มันจะเป็นกับลูกเจ้าของนั่นเนี่ย
<laughs> เนอะ
อืมลูกเจ้าของ
ถ้ามันร้อนก็เป่าได้พัดลมมันไม่น่าเกี่ยวหรอก
แต่มีเป่าเลยอยู่บ้านน้องภาพก็มีเป่า
อือหือ แม่ไปเข้าใจว่าพัดลมทำให้ปวดขาไงจริงๆถ้าแม่ร้อนแม่เป่าไปเถอะ มันไม่ปวดหรอก มันเป็นปวดอย่างอื่นมันไม่เกี่ยวกับพัดลม
อยู่กับโลกเฮาเนี่ย
อืม อย่าทนร้อน
มากินข้าว
กินแล้ว แม่เป็นไงบ้างอ่ะอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
อันนี้ปลาสลิดนะแม่
จ้ะ
แล้วก็ให้แม่กินไข่ปลาเนี่ยแสนฟองเลยวันเนี้ยไม่ต้องกินไข่ไก่รู้ว่าเบื่อ
<laughs>
อ่ะเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
ขอบคุณครับ
นะ เอาเอาปลาช่อนหน่อยไหม
ไม่แต่ตำน้ำพริกกิน
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
กินน้ำ มันเผ็ดพอดี
เออ
เอาเนื้อปลามายุ่ยให้แม่สิแต่นี่ก็เนื้อปลาทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่เออนี่แต่เนื้อปลา
แต่ระวังเม็ดพริกนะแม่นะ
พอแล้วแค่นี้ก็พอ
คือบางทีแม่เขากินปลาเยอะๆเขาก็จะมีอาการเบื่อปลาบ้างอะไรบ้าง
เบื่อปลานี่เบื่อง่ายยอมรับ
ก็เลยต้องกินเป็นป่นบ้างเป็นอะไรบ้างเพราะว่าถ้ากินเนื้อปลาเพียวๆแล้วทอดปลาต้มปลานึ่งปลาเงี้ยเขาก็จะเริ่มเบื่อละเราเรากินสักสองสามมื้อเรายังเบื่อเลยนะ
ใช่ เออ ก็ ใช่เราก็เห็นใจนะ
เราอยากจะยังใจจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่เลยนะ
อืม
อืมธรรมดาละ ไข่กินได้นะแม่ไข่ปลา
จ้ะ
อร่อยไหม
<laughs>
แซ่บป่ะ
ดูหน้าดิ
คือพระอืดพระอมแต่ละ
<laughs> ไม่เผอิดหรอกฝีมือลูกชาย
มันแซ่บป่ะบัดนี้
อร่อยอร่อย
นี
ก็ไม่ค่อยได้ทำให้แม่กินเท่าไหร่นะ
่
เออไม่ได้ทำได้กับข้าวให้กินเพราะว่าถ้าไอ้เพชรมันอยู่เนี่ยมันก็จะชิงทำ เออ
คือเอาใจแม่ว่างั้นเถอะ
ก็ไม่เชิงอ่ะมันมันก็เหมือนเป็นหน้าที่เขานั่นแหละเหมือนเป็นลูกผู้หญิงอ่ะเนาะ
ดูแล อืม
แต่นี่พอ เขาไม่มาเราก็ต้องเป็นคนดูแล เพราะว่าเรื่องการทำอาหารนี่เราก็ครูพักรักจำมาอยู่แล้วจำจากพ่อมั่ง นะจำจากแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยความชอบส่วนตัวด้วย
มีจำจากญาติโยม จำจากญาติโยมไหม
ก็จำจากญาติโยมที่วัดก็มีนะเพราะว่าสมัยเป็นสามเณรเนี่ยเขาจะมีการจัดเวรไปช่วยแม่ครัวทำกับข้าวแม่ครัวทำกับข้าวพระเป็นร้อยเณรเป็นร้อยนะสมัยอยู่สำนักเรียนวัดเกาะอ่างทองอ่ะ
ทำไมต้องช่วยอ่ะ
แม่ครัวมีแต่แก่ๆยกยกกระทะ
แม่ครัวคน
อ
ไม่ไหว
แก่
ยกหม้อไม่ไหวเพราะว่าหม้อกับข้าวโห
ืม
หม้อใหญ่ๆนะเราก็เห็นแม่ครัวเขาปรุงนู่นนี่นั่นเราก็จำมานะ
อืม อ
เอือ
มอันไหนอร่อยใช่ไหม
อันไหนอร่อย
เราไม่ได้ติดรสชาติหรอก
เช่นที่อ่างทองนะ แกงที่ผมชอบมากเลยนะ ก็คือแกงแกงเขาเรียกว่าแกงคั่วผักบุ้งสไตล์อ่างทองใส่หมูสามชั้น
อืม ใส่กะทิไหม
เดี๋ยววันหลังผมจะทำให้กิน เขาต้องมีกะทินิดนึง
อืม
เออแกงคั่วเนาะนั่นแหละ
เหมือนแกงคั่วสับปะรดอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่าคล้ายๆอย่างนั้นรสชาติออกเปรี้ยวหวานเอออย่างนั้นอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ๋อ เออเอ๊ะ
อันนั้นชอบ
อย่างนี้แม่จะกินได้ไหมพวกแกงคั่วแกงอะไรพวกนี้กะทิไหม
ใส่กะทิไม่
ได้บอกอ่างทองเขาตำอร่อย
อ่านะ
เอ๊ะแม่ทำไมรู้อ่ะเหรอ
เขาเคยไป ไปเยี่ยมสามเณรเนี่ย
กินประจ
เหรอ
อืม เนี่ยคนอ่างทอง
แต่โคราชไม่มีกะทิเนาะ ไม่ค่อยใส่กันเนาะ
ำจ้ะ
บ้านเราไม่ค่อยใส่กะทิ
โคราชก็กินปลาร้า
เขากินหวาน
อืม
กินน้ำมันอะไร
เสียงอะไรแคลกๆ โอ้ยลูกเขยคนขยัน
ใช่อ่ะ อืม
ดู ตื่นเช้ามาก็ทำความสะอาดเก็บกวาดลานวัดลานบ้าน <laughs> ลานวัดมาซัน อ่าพี่สำลีมากินข้าว
เติมข้าวอีกไหมแม่
บ่
แม่อย่ากินแต่น้ำสิแม่กินเนื้อปลาด้วย
อืม แม่จะขาดโปรตีน
แม่กินกินเนื้อปลาด้วยครับ
อืม ต้องไปเอาไข่ปลานิลมาอีก เอามาให้หมดเลย
ไม่แกแกไม่ค่อยกิน เฮ็ดหยังต่อละบัดนี้กินข้าวเช้าละ
กินยา
กินยา
กินยาแล้วก็นอน
นอน
กินยา
แม่นอนเยอะมากแต่ละวันเอกเขนก
ก็ ดีแล้วครับพักคนแก่พักผ่อนเยอะๆเพราะว่า
ไม่ใช่ อยากให้เขาขยับเขยื้อนร่างกาย อยากได้มีแรง
เขาก็เดินนะ
แต่
เขาก็เดินแม่ก็เดินบ้างสิเดินออกหน้าสวน
เดินไปเดินมาเดิน
เดินออกหน้าสวนบ้างสินั่นน่ะไปนู่นน่ะ
เดี๋ยววันนี้อยากได้เดินไปดูเขาทำรั้วทำอะไรบ้างนะ
เออ
แม่ฟันดีมากเลยนะ เคี้ยวผักบุ้งแบบ เอ๊ะ หรือว่าเป็นพ่อพ่อเก็บมาก็ไม่รู้นะ
มันเจาะกินประจำ
เขาชอบ
อ๋อ ชอบ
แล้วก็ไม่ชอบแบบต้มเลยนะใช่ไหมแม่
บ่
กินสดๆ
อ๋อ
เขาชอบกินสดๆ
ฟันดีฟันดี
เอาเอาข้าวไหมแม่
บอกเอาแล้ว
ก็อย่างนั้นแหละครับ นะบางที
นู่น แม่ซดอย่างนี้เลยเป็นไงล่ะ โอ้ยฝีมือลูกไส้ อืม แล้วกินผักได้นี่ผักนี่มันมีวิตามินไงมีแร่ธาตุ
อืม
เดี๋ยวกลางวันจะหาทุเรียนมาให้กินแม่
ขอบคุณจ้า
ห่วย มันแม่นแนวบ่ มันแม่นแนวบ่ นะขอบคุณจ้าเลยนะ
ขอบคุณเลยนะ ของมัก เอาพลูเดียวพลูเดียวไม่ไม่ไรกินข้าวให้น้อยๆไว้น้ำตาลจะได้ไม่เกิน
เว้ย ผมว่าแม่ดมเอาก็พอแล้วทุเรียนน่ะ
<laughs>
ไม่ต้องถึงขั้นกินหรอกดมเอา
นี่แม่เอากินข้าวน้อยเพราะว่าเดี๋ยวมันแปลงเป็นน้ำตาลใช่ไหม
ให้มันพอได้กลิ่น
ใช่ก็เดี๋ยวที่เหลือน้ำตาลเอาไว้ให้ทุเรียนทำหน้าที่นะคะ
อืม
อ่าวันนี้น้ำตาไหลนะคะพรากๆเลย
อืม
เออได้เป็นลูกกตัญญูชวนปุ๋ยปีไปกอนะ
<laughs> อากตัญญู
<laughs> อะไรนะน้ำตาไหลจริงเหรอ
เปล่ายังไม่ได้ล้างหน้า
อ๋อนึกว่าซึ้งใจเห็นแม่กินข้าวหมดจาน
ตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคุณรัชนีเนี่ย
เหรอ
เห็นคุณคุณสวยอย่างนั้นแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ล้างหน้าแต่ว่า มันขออภัยที่หล่อ
<laughs> แม่แม่ขำ